สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์ ที่หกนะครับ วันนี้มันจะกรีพอดีเดือนเมษายนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วตลาดทองคำดูค่อนข้างจะมึนๆนิดหน่อยนะ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็เป็นนะครับ ผมก็เลยลองมานั่งอ่านดูว่าเอ๊ะทำไม ตัวเลขพารามิเตอร์ต่างๆมันขัดแย้งกันไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องของ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล เรื่องของราคาทองคำที่ดีดขึ้นไม่หยุด ทั้งๆที่ในวันศุกร์เองตัวเลข Non-Farm Payroll ก็ออกมาเขียว เขียวเยอะด้วยนะ ดอลลาร์ก็แข็งค่า ถ้าเราเห็น ตัวเลขดอลลาร์ในช่วงวันศุกร์มันก็แข็งค่านะครับ แต่ว่าก็ต้านทองคำไม่อยู่นะ อันนี้ก่อนช่วงช่วงเริ่มต้นตลาดตัวเลขมันจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ก็ค่อยๆลดลง ก็ตัวนี้ก็เลยทำให้ทองคำมันก็ยังดีดได้เหมือนเดิมในช่วงคืนวันศุกร์ ส่วนตัว ผลตอบแทนพันธบัตรก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูช่วงตลาด ช่วงที่ Non-Farm Payroll ออกตัวเลขตัว อัตราการเปลี่ยนแปลงตัวนี้มันหนึ่งกว่าทุกตัวเลยนะ ทั้งพันธบัตรห้าปีสิบปีสามสิบปีเนี่ย สูงกว่ามากสูงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย พอช่วงกลางๆตลาดปลายๆตลาดมันก็เริ่มเริ่มปรับตัวลดลง ก็ไปหนุนทองคำได้เช่นเดียวกัน คราวนี้มันผมไปนั่งอ่านข่าวว่า เอ๊ะทำไม มันถึงเหตุเกิดเหตุการณ์ประมาณอย่างนี้ขึ้นก็พอสรุปได้อยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของ สภาพของความไม่แน่นอนในช่วงตะวันออกกลาง มันดูจะไม่ค่อยทุเลาเบาบางลง แล้วก็ ดูแนวโน้มมันอาจจะรุนแรงแล้วก็ใช้ระยะเวลายาวนานขึ้นอีกนะครับ ก็เลยทำให้เกิดความวิตกกังวลในตลาด อันนี้เราฟังบทวิเคราะห์เขาก่อนนะ เขาจะดึงอะไรมาก็ได้ แต่ว่า เราก็ฟังไว้ประมาณนี้ก่อน ประเด็นที่สองก็คือ เขาเป็นกังวลว่า จีนอาจจะมีการลดการถือครอง ตัวพันธบัตรของอเมริกาลง แล้วก็หันกลับไป ถือทองคำแทนนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ ทำให้ทองคำมันก็ดีดขึ้นไปได้ สองประเด็น แล้วก็ในส่วนประเด็นที่สามก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของทางเฟด สามเรื่องสี่เรื่องอีลุงตุงนังกันดูมันก็เลย ตลาดก็มั่วซั่วกันไปพอสมควรทำให้ตัว indicator ที่เราใช้มอนิเตอร์ตลาดเนี่ยก็ดูสับสน ผมเองผมก็สับสนในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมา อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับ ส่วน คราวนี้มาดู Fed มัน Fed อ่า interest rate monitor นะมันตัวเลขมันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมรอบถัดไปเนี่ยก็คือแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างจะคงอัตราดอกเบี้ยแน่นอนแหละ นะครับแล้วก็ แต่ตัวเลขที่น่าสนใจมันมาอีกแล้วนะในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับจากเดิมที่คาดการณ์ว่าน่าจะลดดอกเบี้ยนะ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดในช่วงที่ทำคลิปเนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ค่อยๆลดลงจนล่าสุดเนี่ย เหลืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความน่าจะเป็นที่ที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนความน่าจะเป็นของการคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงขึ้น นะ สูงขึ้นจากประมาณ สาม อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้ตัวเลขนี้เราต้องดู ในช่วงตัวเลข ซี พี ไอ ที่จะออกมาในสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ตัว ซี พี ไอ เนี่ยมันมีผลกับทองคำยังไงนะอันนี้คือบทสรุปที่เขาอธิบายไว้นะครับ คือถ้าตัวเลข ซี พี ไอ มันสูงขึ้น กว่าคาดการณ์นะมันจะทำให้ดอลลาร์มันกลับมามีมีแรงแล้วก็ ความน่าจะเป็นของเฟดที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเท่าเดิมเนี่ยมันอาจจะนานขึ้นนั่นหมายความว่าเดือนมิถุนายน ที่มองว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ลดนะครับในทางตรงกันข้ามถ้า ตัวเลข ซี พี ไอ มันมีแนวโน้มที่จะลดลงเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นการ กระตุ้นให้ทางเฟดเนี่ย มีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงในช่วงเดือนมิถุนายน ก็ ตัว Key Parameter ในสัปดาห์หน้าก็คือตัว ซี พี ไอ นะครับซึ่งก็จะออกมาในวันพุธ ในวันพุธนะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะ ในวันพุธทุ่มครึ่งนะครับในวันพุธเนี่ยเป็นตัวเลข พี พี ไอ นะ ตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ย เดี๋ยวนะครับผมดูผิดวัน วันพฤหัสเป็นตัวเลข พี พี ไอ นะครับถูกแล้ววันพุธเนี่ยเป็นตัวเลข ซี พี ไอ นะครับต้องขออภัยด้วย ก็อันนี้คือบทสรุปของ Fundamental กับความความเป็นมาเป็นไปของสัปดาห์ที่แล้วนะ โอเคคราวนี้มาเข้าสู่บทวิเคราะห์ทางเทคนิคนะ สัปดาห์นี้ผมคุยสองคู่นะก็คือ ตัวทองคำกับ อี ยู พอนะครับเพราะว่าตัว ยู เจ เนี่ยกราฟมันเป็นไซด์เวย์อยู่มันไม่ได้เปลี่ยนจากสัปดาห์ที่แล้วดังนั้นก็ ก็ยังไม่ได้พูดถึงแล้วก็ถ้ามีอะไรที่เปลี่ยนไปจาก กรอบ กรอบราคาที่มันวิ่งอยู่ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าเนี่ยเราเดี๋ยวเรามาทำคลิปสั้นๆคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูทองคำนะ ทำ all time high ไปอีกแล้วในช่วงวันศุกร์นะครับ พักตัวได้นิดเดียวเองในช่วง ในช่วง บ่ายๆวันศุกร์นะ และอันนี้บ่ายๆวันพฤหัสนะครับ แล้วก็ ดีดขึ้นมาในช่วงวันศุกร์ดีดขึ้นดีดลง แล้วก็สุดท้าย ก็ทำ all time high ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าตัวเลข non farm payroll มันจะออกมาเขียวนะดังนั้นตลาดมันก็เลยดู จะงงๆนิดนึงนะครับ คราวนี้เรามาอัปเดตแนวต้านก่อน ผม เอาโซนที่มันย่อตัวลึกที่สุดตอนเนี้ย ตอนนี้ตัว major swing ที่ใช้หาแนวต้านเนี่ยมันไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะ ดังนั้นเราจะต้องใช้ minor swing ที่เกิดขึ้นล่าสุดตัวที่เกิดในวันศุกร์แทนนะครับ ก็คือตัวนี้ ใน time frame สี่ชั่วโมงมีให้เห็นแค่นี้นะครับ ดังนั้นแนวต้านผมก็จะได้ เดี๋ยวผมขยับลงไปที่หนึ่งชั่วโมงนะ มันจะได้ชัดมากกว่านี้ สวิงมันจะได้กว้างๆนะครับ ในคืนวันศุกร์เขาเบรกอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า อันนี้จะเป็นแนวฟิโบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดพอดี มีการพักฐานลงนิดหน่อยแต่ก็ดีดขึ้นไปได้ ใน swing time frame สิบห้า นาทีนะครับ ก็ดูโมเมนตัมในแท่งเทียน สี่ ชั่วโมงก็ค่อนข้างจะแรง ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่เช้าวันจันทร์ที่เปิดมาเนี่ย ตลาดอาจจะสามารถดีดทำ new high ได้อีกทีหนึ่งนะ ดังนั้นแนวต้านที่ผม อยู่ถัดไปจะเป็น สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยครับ พี่โบ สองร้อย พอดี ถ้าไกลกว่านี้เนี่ยผมก็คงให้ไว้ที่ สองพันสองร้อยหกสิบหก แต่ว่า ยังไงก็มองว่ามันมันมีโอกาสที่จะ พักฐานได้จากจากข่าวที่ผมอธิบายให้เมื่อกี้ว่าความน่าจะเป็นของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเดือนมิถุนายนที่ออกมาล่าสุดเมื่อเช้าอ่ะมันสูงมัน มันน้อยลงนะคือความน่าจะเป็นที่จะคงอัตราดอกเบี้ยมันสูงขึ้นซึ่งซึ่งตัวนี้มันอาจจะทำให้ ทองคำมัน มันชะลอกำลังลงได้นะครับ โอเคอันนี้แนวต้านให้ไว้ สองแนวนะครับ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ กับ สองพันสามร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนแนวรับผมก็กางตัวนี้ให้ เป็นสวิงสี่ชั่วโมงนะ ใช้ตัวนี้ ตอนนี้ไฮล่าสุดของเขาอยู่ตรงนี้ผมก็ได้ได้แนวรับมาประมาณอย่างนี้ แล้วก็ลองขยับไปดูที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะได้เห็นอะไรชัดขึ้นนะ ตอนนี้เราต้องดู time frame ที่เล็กลงมาหน่อยแล้วล่ะ นั้นแนวรับแรกจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ถัดลงมาจะเป็น สองพันสองร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เอามาใช้ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสาม เลยนะ จบที่ฟิโบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าต่ำกว่านี้ลงมาก็จะเป็น ฟิโบ เจ็ดสิบแปดจุดหก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวแนวรับในสัปดาห์หน้าเนี่ยบอกว่าใช้ minor swing ตัวนี้ก็พอนะครับ แต่ถ้าวันจันทร์เขาสามารถที่จะดีดทำ new high ได้อีก สมมุติไปจบที่ Fibo สองร้อย ที่ผม กางให้ไม่กาง minor swing ให้เมื่อกี้เนี่ยที่ สองพันสองร้อยสิบสี่ ตัวเลขแนวรับใน Fibo ยี่สิบสามจุดหก มันก็จะเปลี่ยนไปนะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้ ก็กาง Fibo ตาม เราก็จะได้แนวรับ ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสอง ที่เปลี่ยนไปจากตัวเลขที่ผมอธิบายเมื่อกี้นะครับ โอเค แนวรับแนวต้านผ่านไป คราวนี้ มาดู indicator ก่อนว่าขา sell เนี่ยสวนเทรนเนี่ยจะปลอดภัยไหมนะครับ ดูที่ swing day day เนี่ย overbought แต่สภาวะตลาดเป็น convergence โมเมนตัมค่อนข้างจะแรง การพักฐานจบก็ขึ้นต่อได้อีกนะครับ สวิงสี่ชั่วโมง น่าสนใจแล้วนะ สวิงสี่ชั่วโมงเราจะเริ่มเห็น ความน่าจะเป็นที่จะเกิด Classic Divergence ตัวนี้ครับ สวิงล่าสุด เดี๋ยวผมขยับ ตัวเลขอันนี้ออกมาเนาะจะได้ไม่ตาลายนะครับ นี่นะ สวิงล่าสุด ก็มีโอกาสได้ Divergence สี่ชั่วโมงคำถามก็คือมันมัน confirm หรือยังคำตอบก็คือยังนะครับ มันจะได้ Classic Divergence ตัวนี้ก็ต่อเมื่อในช่วงวันจันทร์วันอังคารกราฟมันจะต้องเริ่มชะลอกำลัง หรือมีการสามารถพักฐานลงได้บ้างเล็กน้อย เกิดสภาวะที่ sideway อาจจะ up นิดหน่อยประมาณถ้าเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะได้ Classic Divergence นะครับ แต่ถ้าสมมุติวันจันทร์ตลาดมันไปอีกแบบนึง มันเขียว แล้วก็เขียวอย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็นชันอย่างนี้นะ ตัวนี้มันจะไม่ใช่ Classic Divergence แล้ว โอกาสมันจะเป็น Convergence ก็จะมีสูงมาก ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าตัวนี้มีโอกาสเป็น Classic Divergence ดูที่วันจันทร์ก่อนว่ามันมีการเริ่มชะลอกำลังหรือยัง ซึ่งถ้ามันเริ่มชะลอกำลังเนี่ย ก็มีโอกาสได้เห็น Classic Divergence แล้วก็การพักฐานเป็นขาลงในระยะถัดไป โอเคนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามันไม่ได้เกิดการพักตัวลึกๆ เพราะว่า ตัวสภาวะตลาดที่เราดูตรงนี้มันเป็น Convergence นะครับ แล้วก็โมเมนตัมมันค่อนข้างจะแรง ดังนั้นการพักฐานมัน มันจะยังไม่มีโอกาสเกิดได้ลึกๆ มันจะพักฐานในระยะสั้นๆ เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้มาดูว่าเราจะเอายังไงนะครับ เวลา trading ช่วงนี้ขา buy มองว่ายังเป็นต่ออยู่นะครับ ยังเป็นต่ออยู่นะ เพียงแต่ว่าราคามันมาสูงมาก มันมันมีโอกาสที่จะเกิดการพักฐานแล้ว ดังนั้นขา buy ถ้าซื้อก็ซื้อสั้นนะ ขา sell ก็ซื้อสั้นเหมือนกันนะครับขา sell ก็ sell สั้นเหมือนกันนะครับ แล้วเกิดเปิดมาวันจันทร์ sell ได้เลยไหมคำตอบก็คือยัง ยังนะครับ ทำไมเหรอ เพราะว่าหนึ่ง time frame สี่ชั่วโมงโมเมนตัมแรง breakout แบบนี้แปลว่าถึงพักฐานลงก็น่าจะไปต่อได้อีกนิดนึงนะครับ พักฐานถ้าเขาพักฐานไม่แรงนะ สอง time frame หนึ่ง ชั่วโมงสวิงตัวนี้มันยังเป็น convergence อยู่นะครับดังนั้นถ้าผมอ่านตลาดตามตามอย่างเงี้ยในเชิงเทคนิคโอกาสมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะ สามารถขยับไต่ขึ้นได้เล็กน้อยแล้วก็มีการพักฐานลง แต่พักฐานมันจะลงอืดๆนะนั้นเพื่อนๆที่จะรอกด sell จริงๆเนี่ยก็คือให้การขึ้นของเขาเริ่มชะลอกำลังก่อนแล้วค่อยพิจารณากด sell แบบทุบหัวเข้าบ้านนะครับส่วนขา buy ก็เหมือนกันอย่างน้อยที่สุดต้องรอ ให้ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันลงมา oversold ก่อนถึงจะเทรดขา buy ได้แบบสั้นๆประมาณนี้ อย่าเพิ่งมาเข้าตรงนี้ในทันทีนะวันจันทร์เปิดมาดูท่าทีเขาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นขา sell หรือขา buy ก็ตามนะ คราวนี้เรามาดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดู time frame เล็กผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อน ใน swing day ตรงนี้มันเป็น lower high แต่ว่า swing ด้านล่างเนี่ยมันเป็น higher low หมายความว่าตลาดมันมันกำลังวิ่งเป็นแบบนี้ครับ ใน time frame day มันเป็นแบบนี้อยู่ ดังนั้นก็ บอกว่าถ้าในระยะถัดไปมันขยับแคบลงแคบลงอย่างนี้ก็แปลว่าตลาดทิศทางมันจะยังไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้เรามองภาพที่ day one ก่อนนะ คาดการณ์ว่ามัน มันจะชัดเจนก็แต่เมื่อมันจะต้อง break out ไม่ว่าจะ break out โซนข้างล่างหรือไม่ก็ break out ตรงยอดข้างบน อันนี้ time frame day ตลาดมันจะชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเขาขยับแคบลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แคบลงแคบลงอย่างเงี้ยก็ อยากให้ระมัดระวังในประเด็นนี้ก่อน ใน time frame day เราต้องขยับมาดูเรื่อยๆนะว่าตลาดมันเคลื่อนที่แบบนี้หรือเปล่านะครับ คราวนี้มาดู แนวรับที่เราคุยกันสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับว่า มันได้เวลาที่เราควรจะเข้าซื้อแล้วนะ ก็โฟกัสที่ขา buy ตอนนี้เขาไม่ผ่านที่ Fibo แปดสิบแปดจุดหก นะครับ ตรงนี้นะ เข้าซื้อตรงนี้นะ ได้กำไรไปเยอะแล้วนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสอง นะ คราวนี้จริงๆขา buy ในในเทคนิคของ swing trade เพราะว่าเราเข้าที่ เข้าก่อนชาวบ้านเขาเทรนมันยังไม่เกิดนะดังนั้นจุด take profit มันก็จะอยู่ที่ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ เองนะครับ เนี่ย ซึ่งมันมัน take profit ปิดไปแล้วที่ ห้าสิบจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าในลักษณะแบบนี้ต่อไปเราก็คงต้อง wait and see แล้วเพราะว่าตอนนี้ตลาดมันป้วนเปี้ยนวิ่งอยู่โซน ห้าสิบจุดศูนย์ กับ สามสิบแปดจุดสอง นะแปลว่าทิศทางมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน เดี๋ยวอัปเดตแนวต้านก่อนนะครับ แนวรับเรามีแล้วนะคืออตัว Fibo แปดสิบแปดจุดหก ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสอง กับ low เดิม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูแนวต้านก่อน เอา minor swing ล่าสุดตัวนี้แหละนะครับ แนวต้านที่เขา test ไม่ผ่านในช่วงของวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดศูนย์แปดแปด นะครับ คือขาขึ้นโมเมนตัมขึ้นจริงแต่ก็โดนตกลงมาเหมือนเดิม ไม่ผ่านหนึ่ง ไม่ผ่าน หนึ่งจุดศูนย์แปดแปด นะ แนวต้านถัดไปก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้าสาม นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์เก้าห้า นะ ก่อนที่จะถึงประมาณ high เดิมก็ หนึ่งจุดศูนย์เก้าแปด แนวต้านผมให้ไว้แค่นี้ คิดว่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ไม่ไม่น่าจะหวือหวามากในสัปดาห์หน้า น่าจะเคลื่อนที่ไม่ ไม่หลุดจากกรอบ minor swing minor swing ตัวนี้นะครับ คราวนี้ เราจะเข้าซื้ออีกทีเนี่ยได้ไหม ก็อยากให้ดู indicator ตัวนี้ประมาณไปก่อน ตัว Day วัน ตลาดกำลังวิ่งขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ถึงโซน overbought นะ Day วัน นั้นมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อยู่นะครับ ส่วน เอช โฟร์ สี่ชั่วโมงตัวนี้ครับ มันถึงโซน overbought ตรง Fibo ประมาณ หกสิบจุดแปด ก็โดนตบลงมา แต่ว่าเราจะเห็นว่าตัวนี้มัน มันยังไม่มี divergence ของ เอช โฟร์ ให้เห็น มันจะคล้ายๆกับมันขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นแล้วก็ลง แต่ว่า จังหวะถ้าจะกด sell อีกทีจริงๆเนี่ยตัวสวิงที่สองมันยังไม่เห็น สวิงที่สองมันยังไม่ชัดนะ ก็มองว่าน่าจะถ้ามันปรับฐานจบก็น่าจะพอเข้าช้อนซื้อได้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัว อี ยู นะครับ เราจะปิดขา buy แบบสมบูรณ์แบบจริงๆก็อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ เราเริ่มเห็นตัวนี้มันเป็น Classic Divergence อย่างเงี้ยถ้าเขาขึ้นมาแล้วได้ได้ Classic Divergence เนี่ยขา buy ก็จะจะเลิกโฟกัสไปแล้วนะ ก็จะไปโฟกัสกันที่ขา sell ในระยะถัดไปนะ ส่วนขา sell จะเข้าตรงนี้หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในโซน Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ขา sell จริงๆก็ รอให้เขาหลุดกรอบ ห้าสิบจุดศูนย์ กับอย่างนี้ขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก ให้ได้ก่อน แล้วก็ เริ่มเห็น Classic Divergence ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูโซนข้างบนนะ โซนแถวๆ high เดิมเนี่ยก็ จะเป็นตำแหน่งที่กด sell แต่แต่กด sell ก็แต่เมื่อมันจะต้องเริ่มเห็น Classic Divergence นะ ถ้าเพื่อนๆมันมาแบบโมเมนตัมแรงๆเขียวๆ แล้วตัวนี้มันเป็น Convergence อย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งสวนเขานะครับ มันมีโอกาสที่จะแพ้ตลาดได้สูง นะสรุป อี ยู ก็คือโซนนี้ไม่ซื้อแล้วก็ไม่ขายนะครับ ให้ตลาดมันทิศให้ให้ตลาดมันเลือกทิศทางที่ชัดเจนกว่านี้ก่อน เพราะว่ามันอยู่ในโซนก้ำกึ่งมันขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ